สบายดีและสวัสดีพี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยและทางต่างประเทศเด้อมื้อนี้สาวลาวกะสิมาเฮ็ดแกงขี้เหล็กไว้ลงวัดมื้ออื่นเช้าเนาะพี่น้องเลยพี่น้องได้หลายขนาดเลยเนาะ
เต็มหม้อ
ขนาดว่าเฮาบ่ได้เอาหลายเด้อนี่พี่น้อง หลายแฮงพี่น้อง บัดนี้น้องโตเกียวก็สิมาคั้นเนาะพี่น้องบีบเอาน้ำเพิ่นออกน้องโตเกียวก็สิคั้นแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆพี่น้องนี่ กำหนึ่งที่เฮาปั้นก็สิได้กำมือเฮานี่แหละพี่น้องอันนี้เฮาสิใส่ยานางหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องให้เพิ่นหอม แล้วก็อันนี้เสือฮ้องไห้ของเฮาแล้วก็อันนี้ผักบัวแล้วก็ดอกผักบัวพี่น้องเบิ่งนี่ ก้านใหญ่ขนาดเลยดอกผักบัว ดอกผักบัวเลยเนาะ คั้นไปจนกว่าสิแล้วเนาะพี่น้อง หลายขั้นตอนเพื่อสิได้กินแกงอันขี้เหล็กเนาะพี่น้อง ปั้นแล้วเรียบร้อยเป็นก้อนแบบนี้งามขนาดเลยพี่น้องสองเดี๋ยวมานับเบิ่งได้จากลูก2 4 6 8 10 12 14 16 17ได้17เนาะพี่น้อง ได้17ลูกพี่น้องเฮาก็สิเอาเฮ็ดประมาณครึ่งหนึ่งเนาะน้องเนาะเพื่อลงวัดแล้วก็กินแลงนำเนาะ แล้วบัดนี้น้องโตเกียวก็สิมาตำข้าวเบือบาดนี้ใส่ข้าวเบือแล้วก็ใส่เกลือใส่ยานางเฮาสิตำยานางแหลกซะก่อนเนาะเฮาจั่งใส่มะเขือลงไป ตำให้แหลกๆเลย ตำข้าวเบือแหลกแล้วเฮาสิใส่มะเขือลงไปบัดนี้ มะเขือก็ยาวๆพี่น้อง คักขนาด ใส่กี่ลูกดี
เอาแบบ
3
ปากเวอ
4
<laughs> แต่ว่าเราสิเอาไว้ลงวัดนำเด้
5 6ตำแบบบ่แหลกแห้งเนาะ
โอเค
มันจะได้ไม่เผ็ดมาก เอาแบบแซ่บๆนิดนึง
เมนูยอดฮิต
ช่วงนี้เมนูยอดฮิตเนาะ เพราะว่าลงวัดนี่ต้องมีเมนูนี้เลย เพราะว่า เป็นฤดูกาลแล้วก็ คนโบราณเพิ่นมักกินนะ คือพ่อน้องโตเกียวนะเพิ่นมักกินอ่อมขี้เหล็กเนาะพี่น้อง น้องโตเกียวก็เลยว่าอยากเอาลงวัด ให้พ่อได้กินเนาะ บัดนี้ตำแหลกแล้วเราก็สิใส่ขี้เหล็กลงไปเลยพี่น้อง กะเอาเนาะว่าเราสิแกงประมาณจักลูก9ลูกพี่น้องแม่นบ่9ลูก เด็กกำลังสวยเลย บัดแกงออกมามันหลายเดะ แบบเบิ่ง ในครกนี่คือสิน้อย คือมื้อนี้หามี คุณป้าจากเยอรมันเนาะที่เพิ่นฝากกระเป๋าให้เราหั้นแหละ เพิ่น เอาเงินให้สาวซุกเนาะพี่น้อง ครอบครัวเรานี่แหละ คนละ 1,000 บาท แล้วก็ยังบ่ได้ให้สาวซุกเนาะ สิให้เพิ่นในคลิปนี้ แล้วก็เพิ่นฝากเงินไปทำบุญสร้างศาลาการประเรียนเนาะหรือว่าโบสถ์หั้นแหละพี่น้อง 1,000 บาท น้องโตเกียวก็สิเอาไปถวายมื้ออื่นเลย เบิ่งมื้ออื่นเนาะว่าแม่นผู้ใดแน่สิเอาอันเมนูอ่อมขี้เหล็กลงเนาะพี่น้อง หรือว่าคันสิเว้าแล้วก็มีตลอดแหละลงวัดช่วงนี้ค่ะอ่อมขี้เหล็ก ไปเบิ่งนำกันมื้ออื่นว่าสิมีเมนูหยังแหน่เนาะมี3หลังคาเรือนลงวัดมื้ออื่นน้องโตเกียวก็สิเอาเงินให้เพิ่นเลยเนาะคุณป้าจากเยอรมันที่เพิ่นอันนั้นหั้นแหละ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
คุณป้าที่เพิ่นฝากกระเป๋าให้สาวซุกหั้นแหละพี่น้อง
โอ
เพิ่น้ให้สาวซุก 1,000 บาท เอ้า
พี่น้องดีใจหลายๆเนาะคุณป้าเพิ่นใจดีขนาด มื้อนั้นก็ได้กระเป๋างามๆกับถุงมือเนาะแล้วก็มีเสื้อสาวสุกเอาเสื้อมาลายพี่น้องเดี๋ยวคลิปหน้าสิใส่ให้เบิ่งเด้อว่าจะงามเพียงใดเนาะแล้วก็มื้อนี้ฝากเงินให้สาวสุกนำเนาะ1,000
แม่น
บาทพี่น้อง ขอบคุณคุณป้าทางเยอรมันหลายๆเด้อขอให้เพิ่นและครอบครัวอยู่ดีมีแฮงการเงินการงานเจริญก้าวหน้าเด้อค้าขายร่ำรวยโชคหมานร่ำรวยร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไปเด้อคุณป้าพี่น้อง ตอนนี้โตเกียวเพิ่นกำลังเฮ็ดอ่อมขี้เหล็กเนาะ
พอบ่สาวซุกลงวัดมื้ออื่นอีกนี่
พอดี พอแล้วเวลาเราใส่น้ำมันก็สิขึ้นมาหลายเนาะพี่น้องเนื้อมันเนาะอันนี้เอาไว้เฮ็ดอีกรอบหน้านี่เนาะ
แม่น แม่น คือว่าแบ่งให้เอื้อยหมีอีกแล้วพี่น้อง โตที่ว่ายังบ่ทันได้ต้มหั้นนะเพิ่นเอามื้อต้มเอาอยู่ไทยเนาะ
แม่น เอ้ยมีเอาเมื่อก็หลายเติบพี่น้องเพิ่นว่าสิเอาอันไปเฮ็ดสู่ไอ้นางกินจังว่ากินได้แล้วบ่เนาะ
แม่น
พังเบิ่งว่าถ้ากินได้ก็เพิ่นก็สิลองกินเฮ็ดสู่กันกินเอ้ยนางเพิ่นว่ามีอันไข่มดแดงอยู่ให้เอื้อเมียมาเลยเพิ่นน่ะพี่น้องสาวซุกอันเห็นเขาเจ้าขายอยู่รถอันนั้นหั้นนะดอกผักบัว คือของเฮานะเป็นน้อยเดียวสาวซุกเก็บใส่อ่อมเขียดมื้อนั้นหาเบิดพอดีเห็นของเพิ่นงาม ใส่กับอันอ่อมขี้เหล็กนี่มันเข้ากันเดะดอกผักบัวนี่
แม่น
เว้าไปเว้ามาแล้วคิดฮอดฝีมือพ่อเพิ่นอ่อมเนาะแซ่บแซ่บพี่น้อง
พ่อเพิ่นมักกินเด้นี่พี่น้องก็เลยเอาลงวัด
เมนูพ่อเพิ่นมักว่าแบบนี้แหละพี่น้องแซ่บอ่อมขี้เหล็กแบบมันๆสาวซุกยังมักเลยแบบอ่อมขี้เหล็กใส่แบบเกี่ยวกับกระดูกหมูมันหมู อันนี้ก็มีความมันเนาะเสือฮ้องไห้สาวซุกก็ว่าสิไปฮดผักพี่น้อง
แม่น
เพราะว่าอันตอนนี้นะกระเจี๊ยบกะเบี้ยใหญ่แล้ว แล้วก็สิลงมือปลูกเลยสาวซุกก็สิขอตัวก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อ
ขี้เหล็กแหลกแล้วพี่น้องน้องโตเกียวก็สิเอาน้ำใส่ แล้วก็สิตำบัดนี้พี่น้องตำให้เพิ่นอันบ่เป็นก้อนเนาะให้เพิ่นละเอียดดีแล้วจะเอาลงหม้อนี่ บางคนเพิ่นเว้าเอ้ยมีเพิ่นเว้าอยู่ไทยนะเพิ่นเฮ็ดขายอะนะเพิ่นจะตำบ่แหลกว่าซั่นให้มันเป็นใบๆแต่น้องโตเกียวเคยแล้วนะพี่น้องเคยอ่อมแบบบ่ตำแหลกหั้นนะบ่แซ่บคือตำแหลกเนาะคันสิว่าแล้วก็ตำแหลกหาแซ่บกว่าก็แล้วแต่คนมักเนาะ น้องโตเกียวต้มน้ำใส่ตะไคร้เนาะพี่น้องบัดนี้ก็สิมาปรุงน้ำแกงเฮาใส่แป้งนัวลงปลาแดกลงไปพี่น้องหอมขนาดเลย
ใส่ไป
ขี้เหล็กที่เฮาตำแล้วเนาะพี่น้องเอาลงไปเลยขนาดเลย นี่ อยู่ไทยก็กินคือกันบ่พี่น้องเพิ่นแกงใส่แบบใด ลองคอมเมนต์บอกหน่อยเด้อแต่ว่าทางภาคอีสานน่ะเห็นเพิ่นกินอยู่เนาะกินคือเฮาเลยพี่น้อง ยังนะยังไม่หมด เยอะมาก เวลาใส่น้ำแล้วก็ขึ้นน้ำเนาะหลาย ได้หลายอะไรพดแล้วพี่น้องน้องโตเกียวก็สิเอาอันเสือฮ้องไห้ลงไปเนาะแต่ก่อนอื่นก็สิคนก่อนจักหน่อย ไม่ให้ติดหม้อเนาะ คนก่อนเล็กน้อยคนข้างล่าง บัดนี้ก็สิเอาเสือลงไปเลยบาดนี้ โอ้ยมีหอยยานางใบหนึ่ง <laughs> มันติดอยู่ในเสือ บัดนี้ก็สิรอให้เสือเพิ่นสุกจักหน่อยเนาะพี่น้อง หม้อพดแล้วพี่น้องเสือฮ้องไห้เฮาสุกแล้วบัดนี้น้องโตเกียวสิเอาผักอีตู่กับอันดอกผักบัวลงไปเลย แล้วก็รอให้ผักสุกเนาะแล้วก็ซีมเบิ่งว่าพอดีจางหรือเค็ม แล้วก็เป็นว่าเป็นอันใดเนาะ แกงขี้เหล็กสุกแล้วบัดนี้น้องโตเกียวก็สิตักไว้ลงวัดก่อนเนาะพี่น้องตักใส่ถ้วยไว้ มื้ออื่นก็อุ่นแล้วก็ลงวัด นี่ ตอนเสือเน้นๆเลยน้องน้อยว่าเอาอันให้เพิ่นนั้น ได้สารโปรตีนแน่เพิ่นว่า <laughs> สารแบบมีเนื้อมีหนังแน่เนาะพี่น้อง เรียบร้อยบัดนี้ก็สิตักกินบัดนี้ ตักใส่ถ้วยเฮาเอาไปกินพี่น้องจัก2ถ้วย มีประโยชน์เนาะขี้เหล็กก็ได้ อร่อยดีมีประโยชน์
คือเพี้ยเลยเนาะ
คือเพี้ยงัวเลย ตอนนี้น้องโตเกียวก็เดินทางมาฮอดวัดบ้านสมพัฒน์วิไลแล้วเนาะพี่น้องก็คือชื่อวัดศรีมงคลวัดนารามเด้อพี่น้องหลายคนที่ถามเข้ามาเนาะว่าบ้านน้องโตเกียวชื่อหยังเนาะ และมื้อนี้น้องโตเกียวก็เอาอ้อมขี้เหล็กนั่นแหละเอามาลงวัดแล้วก็สิพาไปเบิ่งว่ามื้อนี้หา คนที่มาลงวัดนะเพิ่นได้เมนูอีหยังแหน่นอกจากอ้อมขี้เหล็กของน้องโตเกียวเนาะพี่น้อง และก็ทางหลังนี่เป็นหลังคาโบสถ์ที่กำลังสร้างพี่น้องคือเพิ่นเฮ็ดบุญกฐินเนาะฮอบที่แล้วนะ ได้งบ ได้ยอดบุญกฐินนะ130,000 บาท และบัดนี้เฮาให้สร้างมาตีราคาหลังคาวัดนี่นะพี่น้องเพิ่นตีราคามา ว่ารวมทั้งเบิดทั้งอุปกรณ์ก่อสร้างและค่าสร้างเฮ็ดหลังคาเนาะ เพิ่นตีงบมา 250,000 บาท และบัดนี้ทางวัดเพิ่นนะมีงบแต่ 130,000 บาทเนาะ แล้วบัดนี้หาทางวัดนะเป็นหนี้สร้างพี่น้อง 120,000 บาท เงินบ่พอเนาะ และบัดนี้ก็เลยว่าสิพากันเฮ็ดบุญ สมทบเงินมาสร้างหลังคาเนาะพี่น้อง ตื่ม เพราะว่ายังติดหนี้สร้างอยู่ 120,000 บาทพี่น้อง และมื้อนี้ก็มีคุณป้าบุญตาควินเนาะ จากเยอรมันพี่น้อง เพิ่นมาถวายเงิน 1,000 บาท เพื่อร่วมสร้างหลังคาวัดเนาะพี่น้อง และบัดนี้เพิ่นสิมาเฮ็ดบุญเดือนหน้านี้เนาะ บุญผ้าป่าสามัคคีเด้อพี่น้อง เพิ่นสิเฮ็ด วันที่ 22 เดือนมีนา เดือนสิมานี่แหละพี่น้อง ถ้าไผอยากร่วมทำบุญเนาะก็สามารถติดต่อน้องโตเกียวมาได้เลยเด้อ ผู้ใดที่มีจิตใจใส่ศรัทธาอยากร่วมสร้างทำบุญ ก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่เด้อพี่น้อง เป็นการแบบว่าเพิ่นเอิ้นอีหยังบูรณะพระพุทธศาสนาเนาะพี่น้อง แบบว่าสร้างสาวัดว่าพี่น้องเป็นบุญอันใหญ่เนาะ คือเฮาน่ะ คันสิเว้าแล้วก็มีแต่บาปกับบุญเนาะที่ติดตัวเฮาไปพี่น้อง แบบว่ามันเป็นแบบ เพิ่นเอิ้นอีหยัง ถ้าไผแบบศึกษาธรรมะก็สิเข้าใจเนาะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้น้องโตเกียวก็มาบอกบุญแล้วก็สิมาลงจังหันวัดเนาะพี่น้อง แล้วก็ถวายเงินเพิ่นเลยมื้อนี้ปะ น้องโตเกียวก็สิพาเข้าไปถวายเงินเลย
โอ้ ดอกมะม่วงพี่น้องนี่ มีแต่ดอก
ไปยาย
ไปเข้าเลย มื้อนี้ยาจ่อยบ่อยู่ได้มื้อนี้ เพิ่นไปธุระ
ไป ลมไปดูเนาะ ดอกหมก
อยู่ไปทั่ว
โอ้ยายได้แกงหอย
ยายได้แกงหอยใส่อันพระอีเลิศเนาะ เฮาได้อ้อมขี้เล็กพี่น้อง ยายสาได้หยัง มาเบิ่งพี่น้อง
นี่มันนี่จะถวย
โดย
แกงหน่อไม้ส้มเนาะ
ไม่สม
แกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่พี่น้องอีกเมนูหนึ่ง ใครอยู่แต่บ่แม่นอ้อมขี้เล็กเบิดเนาะ <laughs> บ่ได้นัดกันได้พี่น้องแบบว่าเฮาสิเฮ็ดอาหารหยังลงเนาะเอามาแล้วก็
นี่ไม่เท่าเอาถ้วยมาอีกนี่ไม่เท่า
มาเจอกันอยู่นี่เลย
ถ้วยสุด
ทางเนี่ย
สามเมนูมื้อนี้ แกงอ่อมหอย แล้วก็
แกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่
แกงขี้เหล็ก แล้วก็แกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่ อีหยังอีกยายน่ะส้มผัก
สมพัก
ส้มผักพี่น้อง
เป็นไงล่ะเป็นไง อ่ะมาเพชรนะ
เออยำบักเผ็ดอ่ะใส่เลย
โอเค มื้อนี้เพิ่นก็มาทำบุญเด้อพี่น้องอ่อมขี้เหล็ก แล้วก็
ขัวซี่
ส้มเนาะแล้วก็ขั่วซี้น
เออหวานบักแตงแน่
ขั่วรวมมิตรบ่จักนี่
รวมมิตร
พอดีได้สองพาเลยมื้อนี้
น้อยกับไผ่อันไตอันนี้บ่ เคนพร้อมเดียวเลยเนาะ
มาใส่ตัวหัวน้ำหวาน
เอามาจุกัน ยายน้อยสื่อเพิ่นนะนางบุญตาควิน
อืม
1,000 บาทเด้อพี่น้องนี่
ควีน
น้องโตเกียวแต่งขันหาเรียบร้อยแล้วก็สิมา
ราชาภาษาอังกฤษหมายถึงพระราชินีเนาะ
อันนี้ก่อน
ควีนควีน อธิษฐานเด้อเปิดไฟอธิษฐาน
มันบ่อยู่เลยอันนี้
ล้นไฟล้นแล้วมันนี่
เทียนอันนี้
ก็เริ่มอ่อนกัน
มันหนาวเนี่ย
มันเย็น
มันเย็น
กระด้าง
เออเน็บมันอ่อนแล้วเน็บ ไป ชาร้อน จุ นะอิมังพงคลังอธิธามิมังโภสนะพัสนังอธิธามิมังปัจจยาทานังอธิธามิปะไป ค่อยบ่แม่นหยังดอกค่อยมีกำลังใจที่อ่านคอมเมนต์นั่นแหละ FC ของเจ้าอะไรได้
โดย ย่าเพิ่นไปอ่านคอมเมนต์พี่น้อง
เออเพราะว่าเดี๋ยวนี้หัน เขาแก่ในห้องศิลวัฒน์เนี่ยเขาบ่ได้มาอุ่นเดี๋ยวนี้ครับแต่ก่อนเขามาเล่นเด้เล่นนำ
โดย
เดี๋ยวนี้บ่มีเขาสิว่า เขาจะว่าอาศัยอ่านอันนี้แน่ส่วนหนึ่งพอเป็นกำลังใจบ่หยังดอก
โดย
แล้ว
อ่านคอมเมนต์เพิ่นก็มีกำลังใจ
แม่นแล้ว ก่อนเด้อ ยะถาวริวหาปุราปะริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ เอสิตังบริตังตุมหังคิปเมวะสุเมสะตุสะเพปุเรนตุสังกปา จันโนปนรโสยะธามณิโสติระโสยะถา สัพพิติโยวิวาสันตุสัพพะโลโกวินาศตุมาเตภวัต วันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะภิวาทนาสีเลสเนจังวุธาปจายโน จัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังอาญานา สลังนาหิลุนังวาสุโกวายาวัญญาปาริเทวานานาตังเปตานามัทายาเอวังติทันติยาตโยอายัญจะโคทากินาทินาสังคัมเหสุปฏิทิตาทินังตุเมปุญญังปัสสุตังอนัปกันติ ถวายปัจจัยเพื่อสร้าง ศาลาการเปลี่ยนเนาะจำนวน 1,000 บาทสาธุ
สาธุ
ขอ ให้ บุญทานนี้เป็นปัจจัยนำไปสู่ความสุขความเจริญเด้อก็ขอให้มีอายุวันนะสุขภละนึกสิ่งใดในที่วิชอบประกอบด้วยธรรมปรารถนาสิ่งใดขอสมมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการเด้อสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิสา
สาธุ อันนั้นเนาะพี่น้องคันสิเว้าแล้วก็ สร้างเพิ่นน่ะเป็นคนออกเงินให้ก่อนและเป็นหนี้สร้างเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งเนาะเพิ่นสิมุ่งให้มันแล้วเลยย่าน้อยเพิ่นเว้าเนาะและบัดนี้สิพากันเฮ็ดบุญอยู่เทิงศาลาใหม่นี้เลยเพิ่นว่าเนาะสิประมาณนั้นและบัดนี้บุญหาสิได้เลื่อนพี่น้องเพราะว่า มันถือกันกับดองคนในบ้านนี้แหละพี่น้องเพราะว่าถ้าว่าเฮ็ดตรงกันกับดองนะมันสิบ่มีคนเพิ่นสิไปแห่เคยแห่หยังเนาะ แล้วบัดนี้ถ้าบ่แม่นวันที่22และสิเลื่อนมาเป็นวันที่15มีนาเด้อพี่น้อง เดี๋ยวน้องโตเกียวสิมาแจ้งอีกเทื่อหนึ่งเนาะสำหรับคนที่อยากทำบุญก็สามารถติดต่อมาได้เลยเนาะ สำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามกดแชร์และที่สำคัญบ่กดข้ามโฆษณาเด้อสบายดี บ๊ายบาย